โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 300 เตียง ทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของอุบลราชธานีตอนล่าง ครอบคลุม 6 อำเภอ ได้แก่ บุณฑริก น้ำยืน นาจรวย น้ำขุ่น ทุ่งศรีอุดม และอำเภอเดชอุดม รับผิดชอบประชากรราว 450,000 คน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ให้บริการในระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ มีบุคลากรประมาณ 1,000 คน ด้วยวิสัยทัศน์ของเครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่ต้องการให้เป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุข โรงพยาบาลจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากร โดยได้ดำเนินกิจกรรมตามรูปแบบขององค์กรแห่งความสุข และ Happy MOPH จากการประเมิน Happinometer พบว่าบุคลากรมีความสุขในด้านร่างกายและจิตใจ แต่ยังมีโอกาสพัฒนาในเรื่องบรรยากาศการทำงาน การผ่อนคลายอารมณ์และเศรษฐานะ การดำเนินงานเพื่อเป็นองค์กรต้นแบบแห่งความสุข เริ่มจากการบูรณาการคณะกรรมการโรงพยาบาลคุณธรรม เข้าร่วมกับชมรมต่างๆ เพื่อดำเนินกิจกรรม โครงการ Happy Money เพื่อสร้างความรู้ทางการเงิน และโครงการสวัสดิการเพื่อการยังชีพ ช่วยเพิ่มสภาพคล่อง และต่อยอดอาชีพเสริมให้บุคลากร เช่นการทำเกษตรอินทรีย์ โครงการพัฒนางานวิจัย R2R ช่วยเพิ่มสมรรถนะ สร้างกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบให้กับบุคลากร และสร้างแรงบันดาลใจให้บุคลากร สร้างผลงานวิชาการ ต่อยอดสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้และนวัตกรรม โครงการด้านคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสา ได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมรักเหนือรัก การทำบุญเก้าวัด และกิจกรรมค่ายอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน เป็นต้น กิจกรรมการผ่อนคลายความเครียดมีหลายอย่าง เช่น การแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมชมรมโยคะ ชมรมแอโรบิก เป็นต้น รวมทั้งการสร้างความภาคภูมิใจด้วยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เช่น การปลูกต้นไม้ การผ่าตัดต้อกระจก เป็นต้น โรงพยาบาลยังคงมุ่งมั่นเพื่อให้เป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุข